เด็กๆดูสิ ดูน้องหนูดีแอบกินเรนโบว์อีกแล้วอ่ะ
เชิญดูหนูดี สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้หนูจะมาแต่งเค้กตุ๊กตากันนะคะ
นี่เป็นแบบนี้นะ คุณแม่สั่งมาให้เป็นเซตนะ เขาจะมีตุ๊กตาให้หนึ่งตัวนะ เค้กหนึ่งก้อนนะ แล้วก็มีเรนโบว์ให้ นี่เขาให้อันนี้มาด้วย โคนไอติมปัก แล้วที่สำคัญเนี่ย นี่ดูสิ มีหัวแต่งเค้กด้วยนะ อืม ให้มาทั้งหมดสามสีนะ โอเค อ่า เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ วิธีการทำเนี่ย เราเราใช้ไม้จิ้มฟันก่อน โอเค หนึ่งอัน แล้วก็จิ้มตรงกลางให้มันเป็นรู จะได้ปักน้องลงไปนะ ก็คือตอนนี้น้องก็ปักตัวลงไปแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวแม่จะตัดไปไปครีมให้นะคะ ทั้งสามอันให้น้องหนูดีก่อนนะ
คุณแม่ค่ะ
ขา
ที่สำคัญมันมีอันนี้ด้วยที่บีบอะจะได้ลากเส้นสวยๆค่ะ
ใช่ นี่ตอนนี้แม่ก็ตัดปลายของครีมให้น้องหนูดีแล้วนะคะ นี่เขาจะให้คนมาแบบนี้นะ เดี๋ยวแม่ปักโคนน้องลงไปกับกันตรงนี้ ปิด ปิดความบกพร่องนิดหน่อย โอเค น่ารักมากเลย นี่เธอ เธอกำลังจะสวยแล้วนะ อ่า เดี๋ยวน้องหนูดีจะเริ่มแต่งแล้วนะคะ
จะปิดไม่ให้ใครเห็น
อืม อ๋อ ทำชุดให้เขาก่อนปิดไม่ให้ใครเห็นเลยเนี่ย โอ้โห สวยมากเลยทำเป็นชั้นๆไปเลยใช่ไหมคะ โอ้ย ปิดปิดปิด โอ้โห สวยมากเลย
ผมนะ
มองไม่เห็นเลยค่ะ โอ้ น้องหนูดีปิดปิดปิด อืม ระวังนะ โอเค ต่อไปชั้นที่สองก็เป็นแบบนี้นะ โอ้โห ปิด ปิดเค้กให้หมดสิคะ ปิดเค้กให้หมดเลยค่ะ อย่าให้ใครเห็นเค้กเรา โอ้โห สุดยอด สุดยอด โอ้ย ใจเย็นๆ เขาทำแบบนั้นเหรอดี เขาไม่ได้ทำแบบนี้นะ นี่คุณแม่จะสาธิตให้ดูนะ นี่เขาทำแบบนี้น้องดี เราเทสตรงนี้ก่อน เขาต้องทำอย่างนี้ จึ๊บ แล้วก็ขึ้น จึ๊บ แล้วก็ขึ้นแบบนี้ไม่ใช่เหรอแม่เคยเห็นอะใน
โอเคค่ะ
YouTube อะ ปึ๊บ จิ้มลงไปแล้วก็ขึ้น ให้โดน ให้โดนตัวสิลูก <laughs> ทำไมมันขึ้นมาอย่างนั้นเนี่ยกับภูเขา <laughs> อย่างกับต้นไม้
หนูจะตกแต่งให้สวยงาม
เออ หนูพยายามทำให้สวยแล้วกันนะ นี่แม่ นี่มันก็ไม่ใช่ความสามารถของเด็กห้าขวบนะ ฉันไม่ได้เปิดร้านขายเค้กซะหน่อยแม่ อืม แค่นี้ก็สวยแล้วลูก นี่เราต้องแบบว่าไปโดนตรงขนมปังน้องหนูดีแล้วถึงอึบขึ้นมาไม่ใช่เหรอคะ ไหนลองดูหันหน้า หันหน้ามา เป็นยังไงบ้าง โอ้โห นี่มันไม่ใช่ชุดแล้ว นี่มันนิทรรศการต้นตะบองเพชร
อะไรคุณแม่บอกหนูทำไมหนูอุตส่าห์แต่งอุตส่าห์แต่ง
เอาใหม่น้องดีขอเริ่มใหม่ โอ้โห หนูขอ หนูขอตั้งใจทำใหม่นะแม่ เออ อย่างนั้นแหละ เฮ้ย เริ่มชินแล้วเห็นไหมเด็กๆดูสิ พี่หนูดีเริ่มชินแล้วอ่ะ อุ้ยสวย โอ้โห พี่หนูดีมีสมาธิขึ้นแล้ว เห็นไหม นี่เด็กๆเวลาจะทำอะไรเนี่ย ครั้งแรกอ่ะ เราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะ เราก็ลองตั้งใจเราทำได้
เย้ย เย้ย
เฮ้ย สวยจริงๆพี่หนูดี หืม ชุดฉันเริ่มสวยขึ้นมาแล้ว หลังจากที่ฉันปลูกปลูกต้นกระบองเพชรไป มือเธอเลอะแล้วเจ๊ดี ระวัง <laughs> โอเค อุ้ย ข้างหลังอะไรเนี่ย เธอฉันไม่ได้มีหางนะ ฉันไม่ได้เป็นกระรอก ฉันเป็นเจ้าหญิง
ไม่ใช่อันนี้คือโบ
อ๋อ คือโบเหรอ โอ้โห
คือโบมัดเชือกเขาอ่ะ
แบบ อ๋อ แบบตกแต่งยาวๆลงไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช
โอ้โห
่
สวยงาม สวยงาม อื้อหือ แต่ตรงนี้ฉันโป๊อยู่นะ เห็นไหม พี่ดี เอาสีเขียวมา มาระบายฉันหน่อย
ฟ้า
อื้อหือ
นี่คือโบห้อยมา
อ๋อ โบห้อยมาเป็นอย่างนั้นเหรอ โอ้โห ชุดฉันนี่ทำไมมันสวยจังเลย แล้วชุดอะของฉันเนี่ย มันปิดคอฉันไปหมดเลยนะเนี่ย ฉันคอสั้นหรือไง โอ้โห พี่ดีตั้งใจทำมาเด็กๆดูสิ อื้อหือ สวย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  อื้อหือ เป็นความสามารถ โอ้โห ตอนนี้พี่ดีก็แต่งมาแบบสวยแล้วนะ ดูสิเด็กๆ ดูสิโบของพี่ดีเนี่ยยาวลงมาแบบนี้เลยนะ โอ้โห อืม อุ้ย ทำอะไรอ่ะ เธอ เธอแอบกินเหรอ
ก็มันเลอะมือหนูค่ะ
อย่าแอบกินสิ นี่เจ้าของร้านกรุณารักษาความสะอาดด้วยนะคะ ช่วงนี้มีโรคระบาดอยู่ จะแอบกินไม่ได้นะคะ
โอเคค่ะ
โอ้โห นี่พี่ดีเขาแต่งแบบสีขาวผสมสีเขียวนะ เป็นสีเขียวมิ้นท์ค่ะพี่ดี
สีฟ้าไม่ใช่เหรอ
อืม มันเขียวมิ้นท์ค่ะ เขาเรียกเขียวมิ้นท์ เป็นเป็นฟ้า
นี่ต่อไปหนูจะลากเส้นนะคะดูสิ
อ่าฮะ หนูจะลากเส้นเหรอคะ โอ้โห สวยค่ะ โอ้โห อือหือ ลากออกไปนอกจานเลย นี่เด็กๆดูข้างหลังสิ โอ้โห พี่ดีทำข้างหลังสวยนะ ดูสิคะสิ ไหนดูสิ โอ้โห ชั้นกระโปรงของเธอทำไมมันสวยงามแบบนี้ เอาผมเธอเลอะเค้กแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โห สวยมากเลย ไหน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  หมุนโชว์ตัวหนึ่งรอบ โอ้โห อ้าว ฉันเห็นสีขาวๆอยู่ตรงเนี้ย ข้างหลังอะกระโปรงเธอยังไม่ ไม่ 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 ไม่เสร็จเลยอะ
โอเคเดี๋ยวฉันตกแต่งให้
อืม เธอตกแต่งให้ฉันหน่อยสิ ฉันไม่อยากโป๊ ไม่ ฉันไม่อยากให้ใครเห็นเรือนร่างฉันเลย ดูสิ ฉันยกมืออยู่เนี่ย แล้วฉันก็ร้องว่า help me help me <laughs> ชุดนี้มันหนักมากเลยนะ ประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัม โโห ดูสิเด็กๆ
โอ้ยพอแล้ว
แม่ไม่ได้เลือกสีนะ แม่ให้เขาจัดมาให้เลย แต่เขาก็จัดสีมาให้สวยมากเลย โอ้โห ดูสิโบยาว น่ารักมากเลยค่ะ
คุณแม่มันไม่มีเท่านั้นนะหนูจะตกแต่งอีกค่ะ
อืม อ๋อ หนูจะใส่ อ๋อ เออ ทำเป็นไอติม น้องหนูดีน่ารัก โอ้โห สุดยอด สุดยอด อุ้ย ดูสิ อุ้ย น่ากินอ่ะ โอ้ย มีหัวหลิวๆออกมาด้วยอ่ะ โอ้โห ดูสิเด็กๆ ว้าว สวยจังเลย ยังไม่เสร็จเพียงเท่านี้นะ อืม น้องหนูดีเขาจะตกแต่งนะคะ อืม ใส่ลงไป โอ้โห ใส่สีชมพูเพิ่มความหวาน เธอน้ำหนักของตัวฉันเนี่ยตอนนี้ก็ประมาณห้าสิบกิโลนะ เธอใส่หวานมาอีกเหรอเนี่ย อื้อหือ แม่ชอบข้างหลังมากเลยอ่ะ เหมือนแบบกระโปรงของชุดแต่งงานที่เขามีแบบห้อยๆยาวๆมาข้างหลังอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ ดูสิ
ก็หนูตกแต่งอ่ะ
โอ้โห สนุกไหมคะพี่ดี
สนุกค่ะ
ใช่ ถ้าเด็กๆคนไหนอยากสั่งนี่สั่งได้เลยนะ เขาชื่อร้านว่า ดี ไอ วาย My Cake นะ
ว้าว
หืม สั่งได้ในเพจ Facebook นะ ใจดีมากๆ
เฮ้ย
อื้อหือ ไม่ อุ๊ย ข้างหลังคือตัวอะไรอะ น่ากลัว
ชาลินี
นอนมองอยู่กับชักกี้ดูสิ ฉันไม่ใช่ชักกี้แล้วแม่ ทำไมแม่หาว่าฉันไม่ชักกี้ล่ะ
เขาคือหน่วยพิฆาตอสูร
เออ
คุณแม่หนูก็ชักกี้ทำไมเนี่ย
สิน้องหนูดีโรยลงมาตรงนี้ด้วยอ่ะ โคนน่ากินมากเลยอ่ะ ไหนไหนไหนเสร็จแล้วหรือยัง
ยังอ่ะ
ยังเหรอ เอ้า
อ่ะ
น้องหนูดีเอามือไปปาดโคนอ่ะ ดูสิเด็กๆตกลงมาเลย
ไม่เป็นไรตกแต่งให้สวยค่ะเหมือนเทียนค่ะ
เอามันเทียน โอเค โอเค เฉยๆไปได้เรื่อยๆ นี่มันเป็นวิธีการเอาตัวรอดของยอดมนุษย์ อ่ะ เร็วเร็วเร็ว โอ้โห โรยเรนโบว์ไป อืม สวยสวยสวย ตกแต่งจานด้วยเหรอ
เย้ย
ตกแต่งจานเหรอ เฮ้ย ฉันเจอเส้นผมอ่ะ ดูสิ ร้านนี้เนี่ย หักคะแนนความสะอาดหนึ่งคะแนนนะ เอาทำอะไรอ่ะ นี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะ เค้กเจ้าหญิงสุดสวย หน้าตาน่ารักมากเลย ส่วนเจ้าของร้านก็หยุดการทำเค้กเพียงเท่านี้ เพราะว่าฉันต้องกินเรนโบว์ให้หมด มันอร่อยมาก ใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวน้องหนูดีก็ขอชิมหน่อยนะ โอ้โห เธอแต่งฉันเสร็จเธอก็กินเลยเหรอเนี่ย กินแล้ว หืม เป็นยังไงคะ หืม อร่อย ครีมไม่หวานจนเกินไปใช่ไหม นี่แม่ชอบอันนี้มากเลย เดี๋ยวแม่จะเก็บหัวอันนี้ไว้เนี่ย หัวแต่งเค้กเผื่อไว้ทำอย่างอื่นได้ อือหือ
ข้างหลัง
กินข้างหลังก่อนนะ ข้างหน้าฉันยังสวยอยู่ อื้อหือ เด็กชอบเลยอร่อย แถมเป็นเจ้าหญิงด้วย อื้อหือ ซาลิมิก็แอบดูอยู่ นี่เธอ เอาปิดไปเลย
เสาหลักวายุ
สาวหลักวายุเหรอ โอเค
ใครเดินมาคุณพ่อเดินมา
คุณพ่อเดินมา
พระเอกมาแล้ว
โอ้โห สวัสดีทันจิโร่ เธอจะร่วมกินเค้กกับเราไหม ไม่ ฉันไม่กินหรอก นี่มันเค้กอะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นจะน่ากินเลย ฉันน่ะชอบกินเลือด
อ้าวเขาไม่ใช่อสูรเขาเป็นมนุษย์
เอาเหรอ
ยังกดตั้งหากเรียกเป็นอสูร
แม่ไม่รู้นี่ โถ แม่ขอโทษนะ
เป็นอสูรต้องคาบไม้ไผ่เดี๋ยวโชว์ให้ดู
โชว์ให้ดู
ไหน หายไปแล้ว เอา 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 เล่นไม่เก็บ เอาเอาลื้อ
ขอเจอ
ลื้ออีกเอา
เจอ
ลื้ออีก
เจอแล้ว เขาเป็นคนนี้เขาเป็นนางเอก
เขาคือ เนซึโกะนั่นเอง น้องเน โอ้โห ไหนไหนมีเค้กเหรอ ไหน ฉันขอกินหน่อยได้ไหม หุบ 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 เธอกินไม่ได้หรอกเนซึโกะ อันนี้มันเป็นเค้กสำหรับมนุษย์ ไม่ใช่เป็นเค้กสำหรับอสูร
ขอกินหน่อย
เอากินงำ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  ฉัน ฉัน ฉันไม่ชอบกินของหวานเท่าไหร่นะ ฉันว่ามัน มันดูเป็นของผู้หญิงมากเกินไปอ่ะ
ไปกินซูชิดีกว่า
ฉันไม่กินหรอก น้องหนูดีปากเลอะอะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องหนูดีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะบ๊ายบาย วัด